เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Solo Leveling กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กันกับน้องเอมม่าลอเรนนะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับผมว่าตัว damage ระยะประชิดจะตีแรงขนาดไหนบอกได้คำเดียวเลยว่าตีทีหายเป็นแถว ตัวน้องโคตรแรงนะครับผม damage โคตรสุดนะฮะนะใครเข้ามาแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกัน ส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะฮะทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha นะครับผมลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลยนะฮะใครสนใจก็สามารถไปตามกันได้เลยเด้อมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมกับเอมม่าลอเรนตัวระดับ เอส เอส อาร์ ธาตุไฟนั่นเองนะครับผม นี่ ทางด้านของน้องเอมม่าลอเรนนั้นนะครับผมจะเป็นทางด้านของสายแท้งนะครับผมหรือว่าสายป้องกันนั่นเอง ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นสายแท้งนะครับผมแต่บอกได้คำเดียวเลยว่า damage นี่ก็สุดเอาเรื่องอยู่นะครับผมนี่เลยฮะทางด้านของอ่า status นะครับผมเปิดให้ดูก่อนเลยนะฮะทางด้านของพลังชีวิตอะไรต่างๆนานานะฮะอัตราความแม่นยำพลังป้องกันนะครับผมอัตรา critical แล้วก็ damage อะไรต่างๆนานานี่ก็คือตามนี้เลยนะครับผมส่วนทางด้าน skill ของน้องนั้นนะครับผมนะการโจมตีนะครับผมจะเน้นไปทางด้านของนี่เลยฮะ เป็นการโจมตีหมู่นะครับผมนะเคลื่อนที่ซิกแซกไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วทำให้เกิดเปลวไฟในตำแหน่งที่เคลื่อนที่ไปนะครับผมแล้วก็จะสร้าง damage แก่ศัตรูอีกด้วยนะครับผม ก็คือ skill อันนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าน้องจะใช้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันจะมีไฟขึ้นมาอ่าตามพื้นนะฮะศัตรูก็ยังจะโดน damage อยู่อันนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะครับผมปริมาณ damage ที่ทำเนี่ยก็คือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลขอย่างสวยของพลังชีวิตสูงสุดนะฮะ cooldown ทั้งหมด แปด วินาทีถือว่า cooldown เร็วมากๆนะครับผมทำ damage ธาตุไฟทำ damage break กลางนะครับผมหรือว่าทำให้อ่าทางด้านของบอสอะไรพวกนี้นะครับผม อ่าล้มนั่นเองนะครับผมหรือว่าใช้ skill ไม่ได้นะฮะเมื่อฮิตสุดท้ายเข้าเป้าจะทำให้เกิดสถานะ airborne นะครับผม เมื่อเป้าหมายติดสถานะไฟไหม้เนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่แม่งโคตรดีเลยนะครับผมนะท่านผู้ชมนะนี่ ส่วน skill นี้นะครับผมจะเป็นการแทงไปยังด้านหน้านะครับผมใช้ rapier นะฮะแทงไปยังด้านหน้า สาม ครั้ง ปริมาณ damage เท่ากันเลยนะฮะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด อันนี้อาจจะ cooldown เยอะขึ้นไปหน่อยนะครับผมเป็น สิบสอง วินาทีนะฮะทำ damage ธาตุไฟเนาะแล้วก็ damage break แกร่งนะครับผมหรือว่า ทำให้ติดสถานะเบรกเนี่ย ดีกว่า skill แรกนะครับผม เมื่อฮิตสุดท้ายเข้าเป้าจะทำให้เกิด สถานะ airborne นะครับผมเมื่อเป้าหมายที่ติดไฟไหม้เนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับผมนี่สำหรับ skill การโจมตี ทั่วไปนั่นเองนะครับ ทางด้านของ skill พิเศษนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมนะทำ damage ห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะฮะเมื่อ cooldown เนี่ยอ่าจะ cooldown แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าเยอะนะท่านผู้ชมนะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือกว่าจะใช้ skill ได้แต่ละทีนี่ถือว่านานพอสมควรนะครับผมแต่ว่า damage ที่ทำได้อะค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมนะสำสำหรับ damage ของน้องเอมม่าลอเรนนะครับผมดูดอ่าดูดซับความร้อนนะครับผมแล้วก็ปลดปล่อยความร้อนนะฮะปรับใช้เอฟเฟกต์ดูดกลืนไอร้อนนะครับผมพลังป้องกันเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ได้รับนะฮะระยะเวลาต่อเนื่อง ยี่สิบ วินาทีนะครับผม ปลดปล่อยไอร้อนเนี่ยทะลุพลังป้องกันหรือว่าเจาะเกราะนะครับผม เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ damage ธาตุไฟตีแรงขึ้นอีก เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะระยะเวลาต่อเนื่อง ยี่สิบ วินาทีนะครับผมส่วนทางด้านของ skill อันนี้นะครับผมพุ่งไปยังด้านหน้าแล้วก็อ่าลอยขึ้นกลางอากาศแล้วก็แทงลงมานะครับผมอย่างรุนแรงปริมาณ damage เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะของพลังชีวิตสูงสุดนั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าน้องอ่าเอมม่าลอเรนเนี่ยเลือดยิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับผม damage ที่ทำได้ก็จะยิ่งอ่าแรงขึ้นเท่านั้นนั่นเองเนาะเงื่อนไขในการใช้นะครับผม Core Attack แล้วก็ Ultimate นะฮะทำ damage ธาตุไฟแล้วก็เบรกต่ำนะครับผมเมื่อเข้าเป้าจะปรับใช้เอฟเฟกต์เผาไหม้นะฮะเอฟเฟกต์เผาไหม้ก็คือทำ damage เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตทุกๆสามวินาที ต่อเนื่องตลอดสามสิบวินาทีนะฮะสามสิบวินาทีนี่ก็คือครึ่งนาทีเลยนะหนึ่งนาทีนี่โคตรนานนะแล้วเพื่อนๆลองนึกดูนะครับผมสามสิบวินาทีเนี่ยโอ้โหทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะฮะ สุดจัดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตัวอย่างแอนิเมชัน skill ก่อนเลยแล้วกัน การโจมตีธรรมดาทั่วไปนะครับผมนี่ เป็นการแทงนะปุ้มนะครับผมนี่เป็นการโจมตีแบบว่าใช้ skill นะครับผมนี่เห็นไหมจะมีไฟไหม้อยู่ที่พื้นด้วยนะฮะคือเวลาศัตรูเดินมาด้านข้างเนี่ยคือโดนหมดเลยนะครับผมนี่แทงไปยังด้านหน้านะครับผมสามครั้งนะครับผมสำหรับ skill นี้นะฮะ นี่ skill พิเศษนะครับผมนะ skill พิเศษ
못 잡을걸?
ตุ้มนี่ครับผมเป็นการแทงนั่นแหละนะคล้ายๆกันกับ skill นี้เนาะ นี่
못 잡을걸?
นี่ ส่วนอันนี้นะครับผม skill พิเศษเช่นกันนะฮะเวลาสลับตัวมาหรืออะไรมาอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมี skill พิเศษนะฮะค่อนข้างจะเท่เลยอันนี้ ultimate skill นะครับผม วิ่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวมาเดี๋ยวเราไปลองใช้จริงกันเลยดีกว่านะครับผมในการผ่านด่านว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เอมมาโลเลนนะครับผม ไปฮะ Damage อาจจะไม่ค่อยสุดเชียร์อ่าเชียร์มอนเนี่ยอาจจะไม่จบเหมือนกับตัวชเวนจงอินที่ทำไปก่อนหน้านี้นะครับผมแต่บอกได้คำเดียวเลย
내가 상대하 지.
맡겨 둬.
ว่า น้องเล่นโคตรมันนะครับผมนะ damage นี่คือเป็น damage หมู่อะ ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลย
날 본 건 아니겠지?
เดี๋ยวล่อมันมาครับผมกด Q เลยฮะ ตุ้ม
난 막
ดูดิหูยหายทั้งแถบ หายทั้งแผนที่นะฮะบอกเลย เอาเอาเอา ไม่ได้ล็อกเป้าครับผม มันไม่ได้ล็อกเป้าไว้เนาะคนดูเนาะโอ้ยโดนตีแรงมากฮะเมื่อกี้หลบไม่ทันด้วยเมื่อกี้โดนโดนตีไปแค่สามครั้งเท่านั้นนะ ฟัน
다 보인다고. 안 보이지?
หลบ
뜨겁지? 난 막
มานานี่คือใช้เปลืองจัดครับผมตัวผมนี่คือแบบ ใช้มานา ได้คุ้มค่าจริงๆขออนุญาตแบบ swap ไป swap มาหน่อยก็แล้วกันนะครับผมจะได้ดู skill ของน้องอ่าเอมม่ารอเรนด้วยก็แล้วกันเนาะ นี่นะฮะปาดไปเลยครับผม อยู่กันเยอะจัดนี่ โห
사냥 시작.
เดี๋ยวขอให้น้องแบบได้พักฟื้นกันหน่อยนะครับผมมานาน้องจะหมดแล้วนะฮะ
그건 내 잔상.
สังเกตดูมานาน้องเห็นไหมข้างล่างนะครับผม มานานี่แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของการ swap เนาะ swap ไปเป็นตัวน้องเอมม่าเอาหมุนหมุนหมุน ช่วงนี้นี่กรุงเทพนี่ฝนมันจะตกนะครับผมนะ ที่ที่ผมอยู่นะ
비키라고! 안 보이지?
แล้วก็ที่เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผม ultimate
염원을
มาดู ultimate ครับผม
심판하리!
ไม่ อุ้ยดูดิ damage แรงจัดนะครับผมนะโคตรแรงผมบอกเลย
사냥 시작.
เดี๋ยวให้ดูใหม่นะฮะสำหรับ ultimate skill เมื่อกี้อาจจะมีหมุนนิดหน่อยนะฮะ
벌 레 같 은 놈들.
ช่วงทำคลิปพอดี
거기야! 찢어주마!
ไปฮะ
손 시 다 보인다고.
โอ้ หลบขั้นสูง สวาปมาครับผม น้องเอมม่าใกล้มาแล้วก็ดู
가벼운 폭죽입니다.
สักครู่
전부 태워버린 풍이 올 겁니다.
เอมม่ามาแล้วปล่อยฮะ มาแล้วครับผมโอ้โหสวาปมาปุ๊บจัดเลย อ้าวแทงไม่โดนนะแทงไม่โดน
난 막지 마!
อุ้ยเดี๋ยวขอเอาตัวนี้ปิดหน่อยก็แล้วกันจะได้จบสามดาว เรียบร้อยครับผมมาดู
이 거지!
ของแท้ แหมเก็บถ้วยไปด้วยเลยละกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้องเอมม่า ลอเรนนะครับผมของเราก็ช่วงนี้อาจจะแบบ <laughs> ผมมาทำช่วงที่เน็ตมันหมุนพอดีด้วยนะครับผมฝนน่าจะตกไอ้เหี้ยช่วงเที่ยงคืนพอดีด้วยนะฮะอยู่กรุงเทพไง เข้าหน้าฝนหรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะ นี่นะครับผม status ของน้องนะฮะเลเวลสิบเก้าเท่านั้นเองแล้วก็อุปกรณ์ที่สวมใส่ก็ยังเป็นระดับ เอส อาร์ นะครับผมนะเพิ่มพลังป้องกันนะฮะให้กับน้องนะครับผมเพราะว่าน้องมันเป็นสายโล่อยู่แล้วนะครับผมนี่เลือดยิ่งเยอะนะครับผมพลังป้องกันเยอะนะฮะน้องก็จะยิ่งตีแรงขึ้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดได้อาวุธแดงนะครับผมก็ลองมาใส่ให้น้องดูนะฮะผมคิดว่าน้องน่าจะตีแรงขึ้นอีกเยอะเลยแหละนะครับผมนะยังไงก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผมนะที่มันหมุนพอดีเมื่อกี้ช่วงกลางๆคลิปเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเห็นภาพยังไม่ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวรอผมได้อาวุธ เอส เอส อาร์ แล้วผมจะมารีวิวน้องเอมม่าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมรวมทั้งชเวจงอินด้วยนะฮะสองตัวนี้ก็คืออาวุธมันยังเป็นระดับ เอส อาร์ อยู่มันยังกระจอกง่อยๆอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอผมปั้นสุดทีเดียวแล้วก็จะมาจัดให้ดูนะครับผมว่า damage แบบสุดๆของมันแล้วเนี่ยจะเป็นเยี่ยงไรนั่นเองนะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกก็อย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะฮะทั้งเพจ PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม